สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม
ภาคใต้ตะลอนทัวร์
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์ค่ะ
แล้วเรากำลังจะไปที่
ชุมพร
ค่ะ เรากำลังจะไปที่ชุมพรนะคะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเพื่อนข้างในนะคะว่าเพื่อนจะนั่งรถไฟไปชุมพรครั้งแรกรู้สึกยังไงค่ะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนข้างในกันเลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามสมาชิกของเราทั้ง 3 คนนะคะ ว่าขึ้นรถไฟไปภาคใต้ครั้งนี้เนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวถามชื่อแต่ละคนก่อนดีกว่านะ
ชื่อมะนาวค่ะ
ค่ะ
ชื่อแยมค่ะ ชื่อหวายค่ะ
ค่ะมะนาวคะไปขึ้นรถไฟไปภาคใต้ครั้งนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นการเดินทางที่ไกลพอสมควร และเป็นครั้งแรกที่เดินทางไกลของชีวิตด้วย
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะจนนอนไม่หลับเลยค่ะ เพราะได้ขึ้นรถไฟครั้งแรกค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าได้ไปผจญภัยกับเพื่อนๆเป็นครั้งแรกค่ะ
เห็นบอกว่าคุณหวายขึ้นรถไฟครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมาก
ค่ะเราก็อยากจะรู้นะคะว่าเราไปภาคใต้จังหวัด
ชุมพร
จังหวัดชุมพรครั้งนี้เนี่ยเราไปทำอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็ไปศึกษานะคะ วัฒนธรรมของภาษาถิ่นของที่ชุมพรค่ะว่ามีความแตกต่างจากการพูดของเราภาษาของเรามากน้อยแค่ไหนค่ะ
ไปศึกษาวัฒนธรรมอาหารการแต่งกายของภาคใต้ค่ะ
ก็จะไปดูวิถีชีวิตนะคะ ก็จะมีการตกกุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ
เห็นว่าที่ชุมพรเนี่ยมีที่เดียวเลยใช่ไหมคะปลาหมึกเนี่ยเราไปเจอกันที่จังหวัด
ชุมพร เราจะไปที่ไหนกันจ๊ะ ตอนนี้เราจะไปกรุงเทพ จากกรุงเทพเราจะไปสวี จากสวี สวีไม่ใช่เหรอ
สวี
เหรอ
กระโดดเตะเลย
ด่วนพิเศษจีสลามขอประกาศเที่ยวขบวนที่ 8 ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบชานชาลาที่ 3 ครับ
เรากำลังจะไปชุมพรนะคะ รถไฟเรากำลังจะมาค่ะ
ตอนนี้เรารู้สึกตื่นเต้นมาก
ตอนนี้เรารู้สึกตื่นเต้น ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดชมวิวนะคะแดนโดมโฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเกาะอะไรคะ
เกาะกุลาค่ะ
แล้วเดี๋ยว เราจะไปชมเกาะกุลาใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาลูก
ปูม้าค่ะไปปล่อย
โอเค
ให้ธรรมชาติ
ค่ะ เพื่อเราจะได้อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะแล้วก็อนุรักษ์ปูม้านะคะ ไว้ให้อยู่กับเรานานๆ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
บ้านข้างล่างค่ะ
ไปไหน
เตรียมตัวใส่ชูชีพได้เลยเรือจะมาแล้ว
เย้
ปล่อยท่าน
เอาลูกปูม้าแล้วเราก็จะเอาไปปล่อยในทะเลนะคะ เราจะได้มีปูม้าเยอะๆ ช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติของเรา
เองไปรับแขกส่งคนนั้นลุงก่อนเชิญเขานั่งก่อน ไปเองไปมัคคุเทศก์ไป ไปเลยเชิญนั่งก่อนค่ะลุงจะทำในนี่อยู่อะไรก็พูดไปพูดเป็นไหมเนี่ย
เป็นไหมเนี่ย เป็นน้อย ดอลลาร์เจอปูไหม3 ดอลลาร์ ปูอยู่ไหน ตอนนี้เราก็
มันจมอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
มันอยู่ใต้อันนี้บอก สีเหลือง
มันใหญ่ไปไหม
แฟนดูเขาด้วยนะ
อุ้ยเขาควรจริงนะ
ยืนนั่งไปนั่งไป
มานี่ไอ้นาวมานี่
ไปตัวเล็กๆไปอ่าน
เขาไปนั่ง
ยังไม่ได้ไงเขาวิ่งแล้วว่า เขาบอก เป็นวันเดินหงายประจำ เรื่องสิ
ตอนนี้นะคะเราก็เอาลูกปูม้านะคะ นี่ดูลูกปูม้านะคะ เราก็เอามาปล่อยที่ทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆช่วยกันปล่อยปูม้านะคะพร อันนี้เทได้เลยใช่ไหมคะ
อย่าให้ลงน้ำนะครับ
อ่ะอีกคนนึงป่าน โอ้ เทแบบนี้เทให้ลอยบนอากาศแล้วโทษก็เนี่ย
สูงอีก
ทำไมเราต้องให้สูงๆคะ
วิดีโอที่เราต้อง
ทะเลเต้น อยากได้ภาษา
มาก่อนก็ได้รองเท้าค่อยเอาขึ้นก็ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เกาะ
กุลา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถามชื่อพี่เขาก่อนนะคะว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อแดนครับ
พี่แดนนะคะ พี่แดนเป็นคนขับเรือพาเรามาที่เกาะกุลาใช่ไหมคะเราจะมาถามพี่แดนนะคะ คือพี่แดนเนี่ยเป็นคนที่นี่ตั้งแต่เกิดเลย
ที่นี่ตั้งแต่เกิดครับ
อ๋อ คนที่นี่ตั้งแต่เกิดเลย แล้วคนที่นี่เนี่ยเขา มีวิถีชีวิตอย่างเช่นอาชีพเขาทำอะไรนะคะคนที่นี่
จับปลาหมึกจับปลาวาอ้วนแหละแต่บางคนไม่เหมือนกันเขาอยู่ในนี้และหากินอยู่แถวหน้าบ้านนี่
อ๋อ ค่ะ
อวนก็เป็นตะข่ายวางในทะเลจับพวกจับปลาประมาณนี้นะจับปูประมาณนี้นะครับ
อะไรที่ขึ้นชื่อของภาคใต้
ใบเหลียง
ใบเหลียง
ใบเลี่ยง
อ๋อใบเลี่ยงแล้วเอามาทำอะไรกิน
ผัดเอามาต้มเอามาลวกได้หมดเลยครับ
อ๋อแล้ววันนี้ที่แดนโดมโฮมสเตย์จะได้กินไหมใบเหลียง
ได้กินครับ
อ๋อจะได้กินค่ะ
ครับเดี๋ยวทำเองเลยครับ
อ๋อโอเค วันนี้เราก็จะได้
เป็นพ่อครัวด้วย
อ๋อโอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปถ่าย วิธีการทำอาหารที่ใช้ใบเหลียงด้วยนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปดูวิธีการทำกันนะคะ
ชาติเนี่ย มันไม่ได้แตกมันว่า ถ้าเราไหวธรรมชาตินี่นะ เฮียกินมด เฮียกินมดเข้าใจไหม
เฮีย
ตัวเงินตัวทองอ่ะกินมด เอามาเลี้ยงแบบนี้ อย่า หงายท้องมันอย่างเดียว
อู้เหมือนในการ์ตูนเลยเนาะ
อย่าหงายท้องมันอย่างเดียว
อย่าหงายท้อง
มันกัดไหมอ่ะ
นั่ง
วางไปเลยไม่ได้กัดตัวแค่เนี้ย
นั่งพี่บอก
ขอตัวเล็กๆที่สุดได้ไหมคะ
กลัวมันกัด เออแบบนั้นเลย
วางเลย แบมือ
พี่มันกัดอ่ะพี่จะเอาตัวมันวางที่มือหนูสิพี่จะเอาหัวมันวางได้ไง
ไม่กัดเชื่อดิ
น้องเต่าน้อย
ตอน
ค่ะสำหรับช่วงกิจกรรมต่อไปนะคะ เราจะมาเล่นเกมทายคำภาษาถิ่นใต้กันนะคะ โดยจะแบ่งกลุ่มเป็น 2 กลุ่มหรือ 2 ทีมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนั้นเราไปรู้จักชื่อทีมเขาก่อนเนาะ อ่ะทีมนี้ชื่อทีมว่าอะไรคะ
มาลีกิงกอ
มาลีกิงกองนะคะอ่ะทีมนี้นะคะชื่อทีมว่า
ลงมาจากแดนดาว
โอ้เสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะค่ะสำหรับต่อไปเราจะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆนะคะ แต่ละทีมนะคะ ออกล่าหาคำภาษาถิ่นภาคใต้นะคะ ภายในเวลา 5 นาทีนะคะ แล้วเรามาดูกันว่ากลุ่มไหนจะหาคำภาษาถิ่นใต้ได้มากที่สุด ไปลุยกันเลยค่ะ ลุงไปไหนคะ
ลุงเป็นคนตายไหมคะ เป็นคนตายคำศัพท์ภาษาใต้ที่เป็นคำกริยา
กินกินก็กิน นอนก็นอน
เอาที่
วิ่ง
วิ่งวิ่งแลน
แลน
แลนแลนแลนเร็วเร็ว
แลนเร็วเร็ว
วิ่งเร็วเร็ว
วิ่งเร็วเร็ววิ่งแล้วมีคำว่าอะไรเป็นคำกริยา
อย่าถ้าอย่าช้าก็อย่าแช่
อย่าแช่
อย่าแช่
คุณจำไม่ถูก
โกหก
โกหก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 คำเดียวเคี้ยว
ขี้หกขี้หก
อร่อยก็ร่อยคำเดียว
อร่อย
อร่อยร่อยแรง
อร่อยแรง
ร่อยมาก
อร่อยแรง
คำใต้ก็สับปะรดก็ยานัด
ยานัด
สับปะรดยานัด
อะไรอีกคะ
ฝรั่ง
ฝรั่งชมพู่
ชมพู่
ฝรั่งก็เรียกชมพู่ทางใต้ลงไปอีกนะแต่แถวชุมพรเนี่ยชมพู่
แล้วชมพู่เรียกว่าอะไรคะ
ชมพู่น้ำดอกไม้
น้ำดอก
คือเป็นภาษาใต้แถวนครแถวสุราษฎร์
จะไปไหนยังไม่ได้
จะไปไหนก็ไหนจะไปใสไปใสอะไรประมาณนี้
ไปใส่ เท่าไหร่
หลานนัด
ซื้อปากกาดินสอ
เหมือนกัน
หลอดไฟ ตู้กับข้าว
รองเท้าเขาเรียกเกิบ
เกิบ
เกือบ
เกือบ
เกือกเกือก
อาหารนะคะลุงอาหาร
ก่อนที่เรานะคะจะให้เพื่อนๆมาทายคำภาษาถิ่นนะคะ เราจะให้เพื่อนๆสลับกันดูคำศัพท์ที่ไปหามาของแต่ละกลุ่มก่อนนะคะภายใน1 นาทีเท่านั้นใช่ค่ะ ความพร้อมของแต่ละกลุ่มค่ะ กลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มอะไรนะ อะไรนะ กลุ่มมะลิงกิงกองพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ อ่ะ ทีมนี้ชื่อทีมว่าอะไรนะคะ ลุงประจักษ์แดนดง ลุงประจักษ์แดนดง พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ พร้อมแล้วส่งตัวแทนกลุ่มมา เริ่มค่ะ เร็ว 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 เข้ามาเร็ว เร็ว อ่ะ พูดต่อไปนะคะ เราแปลว่าอะไร
สับปะรด
เราจะไปกันต่อเรื่อยๆเลย มา ไปเลย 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 ไปไหน สี่แล้ว สี่แล้ว สี่ต่อ 3 แล้วนะคะ
ไปไหนวะ วิ่งเลย
วิ่งเลย วิ่งเลย
อย่าช้า อย่าช้า
อย่าช้า ต้องเป็นภาษาใต้ด้วย
อย่าช้า อย่าช้า ช้าช้า
แช่
อย่าแช่ อะไรแช่ อะไรแช่
ตอนนี้นะคะ เราได้ข้อสรุปออกมาแล้วว่ากิจกรรมเกมเมื่อกี้เราได้ทีมที่ชนะนั่นคือทีมลุงประจักษ์แดนดง
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูป้าทำอาหารกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาให้คุณลุงประจักษ์นะคะ แนะนำอาหารมื้อเย็นของเราวันนี้กันค่ะจานแรกนะคะ
นี่เป็นปูมา นึ่ง ครับ อาหารปูมาสดๆจากแดนโรมโฮมสเตย์นี่คือ ปลาหมึกต้มต้มธรรมดาเนี่ยครับน้ำแดงๆหน่อยนะ อันนี้ ใบเลี่ยงผัดไทย ครับ ตอนนี้ ปลาจาระเม็ด ปลาสามรสจาระเม็ด แซ่บ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานอาหารด้วยกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ขณะนี้นะคะในเวลา3 ทุ่มค่ะ ทางโฮมสเตย์มีกิจกรรมให้พวกเรานั่นก็คือกิจกรรมบาหมึกค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
อุ้ยมีปูด้วย ปูเลยนะ ไม่มีหมึกด้วย ลุงประจักษ์คะเรากำลังจะไปไหนคะ
เราจะไปจับปลาหมึกแบบภูมิปัญญาชาวบ้านหนึ่งเดียวในโลก
ที่นี่เรียกว่าอะไรนะคะ ปลาหมึกใช่ไหมคะ
ปลาหมึกแปลงมาจากการยกยอหรือกระยก
กระดกยอ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันบนเรือค่ะกำลังจะดูลุงบาหมึกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลุงบาหมึกกันเลยค่ะ
ลุงยังมีการ
สวัสดีครับ เฮ้ยมีหมึกเว้ยมีหมึกเว้ย มีหมึกเว้ย
นี่นะคะ แม่เขาจะคัดหมึกนะคะ ที่เราไปบาหมึกเมื่อกี้นะคะ
หมึกแบบนี้เขาเรียกหมึกกล้วยจ้ะ แบบนี้คือตัวเมีย แล้วก็แบบนี้คือหมึกหอม
หลังจากพวกเองไปบาหมึกแล้วกลับมาก็ไม่ผูกเรือให้ลุงไป
อันนี้ตัวเมียจะมีไข่ด้วย ไข่ด้านใน
อย่างนี้
ค่ะสำหรับหนึ่งวันที่ผ่านมานะคะ พวกเราก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ ทั้งปล่อยปูม้าลงสู่ทะเลนะคะ ไปเที่ยวเกาะกุลานะคะ แล้วก็กลับมาตอนเย็นนะคะ ก็มีบาหมึกแล้วก็เราก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมทางภาคใต้นะคะ ค่ะคุณลุงคะแล้วถ้าสมมติว่ามีคนอยากมาเที่ยวอะค่ะ สามารถติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
เบอร์โทร 086 941 7046 หรือเฟซบุ๊กพิมพ์ว่าแดนโดมโฮมสเตย์ชุมพรก็ได้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณลุงประจักษ์นะคะ ที่อำนวยความสะดวกแล้วก็พาพวกหนูเที่ยวที่ต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ฝากนิดหนึ่ง มาที่นี่เหมือนมาบ้านญาติ ขาดอะไรให้บอกนอกจากปลาหมึกกับตัง
ฉันคนหนึ่ง ที่เคยมีความฝัน และฉันวันหนึ่ง ก็ทิ้งมันไว้ เช่นกัน วันหนึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาล่วงเลยผ่านไป